นั่นคือความจริงเรียกความจริง แต่ชีวิตที่เหลือของเราล่ะ เนี่ย ระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เอาไว้ทำอะไร จะเอาไว้แสวงหาทรัพย์เพียงฝ่ายเดียวเหรอ หาเงินหาทองเพียงอย่างเดียวเหรอ แล้วมั่นใจได้หรือไม่ว่า หลังโลกหลังความตายไปเนี่ย จะเป็นอย่างไร เรามั่นใจแค่ไหนหากเกิดขึ้นมาอีก ก็คงไม่หนีไม่พ้นวิถีเดิม ต่อให้จำไม่ได้ก็ทุกข์หนีไม่พ้นทุกข์ ทุกคนเกิดมาก็จำไม่ได้หรอกว่าตัวเองมาจากไหน เป็นใครมาก่อน แต่สิ่งที่เผชิญอยู่ต่อหน้านี้ล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น ครูบานี่มองเห็นชัดเลยว่านี่เรากำลังเหนื่อยตายเปล่า วันนี้ได้กลับมาบ้าน มาเห็นโรงงานเห็นบ้านเห็น เมื่อก่อนนี่โอ้โหแสวงหาทรัพย์ ตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่หลับไม่นอน พยายามทำงานทำการ ด้วยพละกำลังที่เรามีว่าเรายังหนุ่มอยู่ เรายังแข็งแรงอยู่ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ทรัพย์มา ยอมเหนื่อยยอมล้า เพื่อแลกหวังว่ามีเงินแล้วจะมีความสุข นะ ก็เท่านั้นแหละ ก็ไม่เห็นมันจะสุขจริงนะ คนจนก็ทุกข์แบบคนจนคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวย เนี่ยจะจนหรือรวยก็นี้ไม่พ้นทุกข์ เพราะเราไม่เข้าใจโลกเลยเราไม่มีธรรมะเลย เนี่ย ทีนี้ครูบาเริ่มไม่ไว้ใจกับสิ่งที่ครูบาเชื่อไง เราเคยเชื่อว่าเราได้รับการยอมรับจากสังคมได้รับการยอมรับจากเพื่อนฝูงได้รับการยอมรับจากครอบครัว นะเป็นที่รักของครอบครัว นะมีทรัพย์สมบัติบ้าง นะ เป็นที่นับหน้าถือตาในหมู่คณะ ในหมู่เพื่อน ก็หวังว่าจะมีความสุข เอาจริงแล้วก็ไม่ ก็เลยนั่งนึกไปต่อให้เราเป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ความทุกข์นี้ ก็ยังมีในหัวจิตหัวใจเหมือนเดิม ต่อให้เรามีเงิน มากกว่านี้ก็คงหนีไม่พ้นทุกข์เหมือนเดิม นะ มาดูว่าชีวิตเราตอนนี้ลำบากไหมในการเป็นอยู่เป็นในการขบการฉันการอยู่การกิน ก็ไม่ลำบากเลยแม้แต่น้อย นะสามารถแสวงหาอาหารอันเป็นเลิศ ยิ่งกว่าคนอีกมากมายที่เขาหาไม่ได้ ไม่ต้องคอยมาอด มื้อกินมื้อ แต่ก็ยังหนีความทุกข์ไม่พ้น เพราะมันไม่ได้ทุกข์กายแต่มันทุกข์ใจนั่น ทุกข์กายนอนพักก็หายทุกข์กายนะ เหนื่อยกายนอนพักก็หาย แล้วเหนื่อยใจนี่กินข้าวก็ไม่ลง นอนก็ไม่หลับ กังวลหวาดกลัวหวาดระแวง มีแต่ความกังวล นะ มีแฟนก็กังวลกับแฟน มีรถก็กังวลกับรถมีอะไรก็กังวลมีทรัพย์สมบัติก็กังวลหมด เหลืออย่างเดียวยังไม่มีลูก นะถ้ามีลูกก็คงไม่พ้นหนีไม่พ้นเหมือนกัน ยิ่งลูกดีนี่ยิ่งหนักเลย ยิ่งดีๆนี่นะ ยิ่งเรารักเขามากเนี่ยโอ้ย โลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ทำไมครูบาพูดถึงแต่เรื่องทุกข์เรื่องแต่ทุกข์นะครูบา ไม่พูดเรื่องความสุขเลยเนี่ยพูดแต่ทุกข์แต่ทุกข์แต่ทุกข์อยู่นั่น เอาใครจะมาพูดเรื่องความสุขก็พูดไปสินะที่มานั่งอยู่เนี่ยฉันร้อนอยู่เนี่ย ก็เพราะทุกข์ทั้งนั้นแหละ นะ ไม่มีทางหรอกที่จะพ้นจากทุกข์ไปได้ เรากำลังเหนื่อยตายเปล่า ลองกลับมาย้อนมองตัวเองดูว่าตอนนี้เรากำลังแสวงหาอะไรให้คุณค่ากับอะไรเป็นสิ่งสำคัญ ระหว่าง กายนี้หรือใจนี้ ผู้ฉลาดย่อมเปลี่ยนสมบัติภายนอกเป็นสมบัติของใจ โดยหลักการง่ายๆเลยว่าอาศัยร่างกายเนี่ยเพื่อพัฒนาจิตใจ หลักการนี่แหละ ในเมื่อกายไม่ลำบาก ก็เพื่อการพัฒนาจิตใจที่เลิศขึ้น แต่ถ้าคนมันยังลำบากกายอยู่นี่ยากที่จะพัฒนาใจแหละทีนี้ คนหาเช้า หามื้อกินมื้ออยู่มันจะเอาเวลาไหนมาศึกษาธรรมะ ยากเลย แต่บางทีสบายจนเกินไปก็หลงลืม เป้าหมายที่แท้จริง นู่นไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งตอนแก่นู่น ไม้ในใกล้จะผุพังหมดแล้ว ยืนก็ไม่ไหวแล้วถึงไปรู้สึกตัวความตายความชราใกล้เข้ามาความตายก็ใกล้เข้ามา ถึงรู้สึกตัวว่าเฮ้ยเราต้องรีบขนขวายในสิ่งที่ เราจะหวังพึ่งได้ในชาติหน้าในภพหน้า นะมันก็สายไปแล้ว หูก็ตึงแล้ว ตาก็ฝ้าฟางไปแล้ว นะ แต่ฟังธรรมะก็ไม่ได้ยินแล้ว นะ จะมานั่งสมาธิมาเดินจงกรมก็ไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวแล้ว เวลาลุกก็เอาตูดขึ้นก่อนแล้ว เนี่ย มันไปนู่นนะ ถ้าเราแบ่งเวลา บ้างนะใน24ชั่วโมงเนี่ย ขอแค่วันละครึ่งชั่วโมง แบ่งเพื่อให้อาหารจิตใจเราบ้างวันละแค่ครึ่งชั่วโมง นะไม่มากหรอกนะ แค่ครึ่งชั่วโมงเอง ทิ้งภาระทุกอย่างให้หมด ทิ้งการงานทิ้งทุกสรรพสิ่ง ทิ้งอดีตทิ้งอนาคตให้หมดเลย ให้มาฝึกรู้ลมหายใจ บ้างวันละครึ่งชั่วโมง ไม่มากเลย ขอแค่วันละครึ่งชั่วโมง นะ ก็เพียงพอแล้วที่เราจะเก็บสมบัติของใจได้บ้างนะ เยอะไหมครึ่งชั่วโมงเนี่ย ไม่น่าเยอะนะ ไม่เยอะเลยนะ ครูบาถามโยมพี่ ว่าเป็นยังไงบ้างงาน นะ งานเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ บอกว่า เมื่อเสนอราคาไป นะเมื่อสูงหน่อยก็งานก็จะหลุดเราบอกเมื่อก่อนนี่เราเสนอเท่าไหร่ก็ไม่หลุด นะ โยมพี่ว่า มีคู่แข่ง นะเมื่อก่อนก็มีคู่แข่ง แต่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการฝึกสมาธิ ใจที่มีกำลังของสมาธิ คำพูดนี้มันมีพลังงาน คำพูดมันมีพลังงานมาก ครูบาบอกราคานี่บอกตามใจเลย เสนอราคากับลูกค้านี่แล้วบอกตามใจไม่มีมาตรฐาน เราอยากได้เท่าไหร่เราก็เรียกเอาแล้วก็ไม่เคยมีใครปฏิเสธด้วย เห็นไหม ขอแค่วันละครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละ นะ อ้าวหากว่ายังไม่จริงนะ ยกตัวอย่างโรงเรียนของด็อกเตอร์ อาจองค์เหรอ ใช่ไหม อาจองค์นะด็อกเตอร์อาจองค์ ที่เขาเคยทำงานอยู่นาซานะ โรงเรียนเขาเนี่ย เขาเรียนหนังสือแล้วทุกชั่วโมงเขาจะทำสมาธิกัน เขารับรองเลยว่าเด็กนักเรียนของเขาสอบได้ทุกมหาลัย ในประเทศ เขาไม่ได้เน้นเรื่องเรียนเลยนะเขาเน้นทำสมาธิ แล้วเขากล้าบอกเลยว่านักเรียนของเขาเนี่ยสอบได้ทุกมหาลัยในประเทศนี้ นี่คือความสำคัญของสมาธิ นะ บุคคลใดเจริญฌานเนี่ย เข้าออกฌาน เจริญฌานอยู่เนืองๆสถานที่ที่เขานั่ง ก้าวย่างหรือสัมผัสอยู่ เป็นทิพย์ เป็นทิพย์ สมัยก่อนเขาใช้ภาษาอย่างนี้ นี่คือคำของ พระพุทธองค์ที่ตรัสว่าบุคคลใดเจริญ เนี่ยเขาเรียกว่าเจริญฌาน เขาจะอยู่ที่ไหนสถานีตรงนั้นเป็นทิพย์ นะอยู่บ้านบ้านก็เป็นทิพย์ ไปอยู่ที่ไหนที่นั่นเป็นทิพย์ นะมันมีพลังงาน วาจาก็เป็นทิพย์ นะเนี่ยอำนาจของสมาธิ อยากขายดีจะไปยากอะไร อยากขายดีไม่ยากหรอก อยากทำมาค้าขายขายดี นะฝึกใจให้มีกำลังฝึกใจให้สงบ ไม่ต้องไป นะอ้อนวอนนางกวักหรอก นะ กวักลงไป กับน้ำแดง2 ขวดนะ ใจเราต่างหาก ที่มีอำนาจมาก แหมเอาน้ำแดงไป นะให้นางกวัก2 ขวดแล้วจะให้เขากวักลูกค้าเขาล้านมา <laughs> ลองนั่งสมาธิดูสิ วันละครึ่งชั่วโมงกันนั่นแหละ นะนั่งที่ร้านเรานั่นแหละ นะก่อนเปิดร้านก็ได้ นะ ก่อนเปิดร้านเนี่ย นะสักครึ่งชั่วโมงกราบลง3 หน นะ น้อมจิตนะข้าพเจ้า จะขอฝึกสมาธิกรรมฐาน นะการงานใดๆนะอดีตอนาคต ภาระใดๆ ที่เป็นภาระแห่งใจนี้ข้าพเจ้าจะขอวางไว้ก่อน ต่อไปนี้มีหน้าที่เดียว กำหนดรู้ซึ่งลมเข้า และลมออก ข้าพเจ้าขอตั้งสัตย์ จะเพียรปฏิบัติให้ได้ นะอย่างน้อย ครึ่งชั่วโมง หากข้าพเจ้ากระทำได้ในสัจจะนี้ขอความเจริญจงมีแด่ข้าพเจ้า แก่บริวารของข้าพเจ้า แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า นะ ตั้งใจอย่างนี้ นะแล้วก็กำหนดรู้ลมเข้าเลยหายใจเข้าลึกๆนะทำลมให้ซ่านไว้ทั่วตัว กำหนดรู้ซึ่งลมเคลื่อนออก นะมันลึกเท่าไหร่มันก็ออกเท่านั้นนะลม ทำอย่างนี้ ด้วยความตั้งใจ อย่าทำพอ นะเขาเรียกว่าอย่าทำพอให้มันแล้วไป ทำด้วยความตั้งใจมั่น นะทำด้วยความตั้งใจแบบ ประหนึ่งว่า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าประทานมาให้เราทำ นะ เนี่ย ทำแค่นี้แหละ ใจเราจะสะสมกำลังแห่งความสงบ นะ ฝึกให้มันอยู่กับลมให้ได้ทำให้มันชำนาญ นะอย่างน้อยนี่ต้องวันละครึ่งชั่วโมง นะ เหตุน้อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าเหตุน้อย ผลก็น้อยเอาอยากได้มากก็เอาเยอะกว่านั้น นะ เช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมงก็ได้อะไรเริ่มเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วเห็นไหม เชื่อเถอะ นะ ร้านค้า หรือทำการทำงานตรงไหนก็ นะขายดิบขายดีหมดอะเพราะอำนาจจิต อำนาจใจตรงนี้ มีกำลังมาก นะไม่ใช่เรื่องงมงาย เป็นเรื่องที่ สามารถพิสูจน์ได้ นะ ครูบารับรองด้วยประสบการณ์ของครูบาเอง นะ โรงงานอื่น เขานี่ต้องของานนะโรงงานครูบาทำเนี่ยต้องปิดรับงาน เพราะทำไม่ทันมันเยอะเกิน ครูจันตะวันบอกว่าชายเนี่ยจะทำงานไหนก็ตามเนี่ย นะไม่มีเจ๊ง เพราะอะไร เพราะเขาฝึกงี้แหละ เนี่ยอันนี้ประสบการณ์เราเองนะ ประสบการณ์ตัวครูบาเอง นะอยากให้ลองฝึกดูลองพิสูจน์ดู นะ ลองพิสูจน์ดู หากเป็นนักเรียนก็เรียนเก่งเห็นไหมอย่างโรงเรียนของด็อกเตอร์อาจองค์ เรียนเก่ง นะเพราะความจำมันจะดีขึ้น นะเมื่อเราเรียนรู้สิ่งใดด้วยความสงบมันเหมือนเครื่องบันทึกเสียง จิตเราเนี่ย ถ้าจิตมันสงบมันก็เหมือนเครื่องบันทึกเสียงมันไม่มีเสียงมาแทรก บันทึกอะไรมันก็ชัด เข้าใจไหม นะเวลาบันทึกอะไรก็ชัด นะเวลาเรียนอะไรก็เข้าใจอย่างรวดเร็ว พูดไม่กี่คำก็เข้าใจแล้ว นะ ระบบสมองดี นี่มีเรื่องหนึ่งเรื่องระบบสมอง คนนั้นเป็นนักบินมั้งเขาไปบวช นะกำลังดังเลยช่วงนี้ เขาเป็นนักบิน คนนี้ทำสมาธิมาตลอดชีวิตเขาเลย ทุกครั้งที่เขาว่าง ขอแค่เขามีโอกาสว่างหรือเขานั่งรออะไรสักอย่างจะขึ้นบินจะอะไรก็ตาม นะถ้าเขาว่างเขาจะฝึกดูลมเสมอเขาจะฝึกสมาธิเสมอค่าสมองเขานี่อัศจรรย์มาก นะเขามีเครื่องวัดไง นะค่าสมองนี่หมอนี่อึ้งเลยว่าโอ้ยทำไมค่าสมองของคุณดีขนาดนี้ ไม่เคยเจอ เขาบอกเลยว่าผมทำสมาธิแทบจะตลอดเวลา เนี่ย พิสูจน์ได้เลย นะอย่ามัวแต่ไป นะ หาแสวงหาลอง ทำสมาธิดูเถอะ นะมันมีผลวิจัยรับรองมากมายเลยหากไม่เชื่อพระพุทธเจ้านะชอบเชื่อนักวิทยาศาสตร์นักเลย นะก็มีผลวิจัยมากมาย แม้แต่ฝรั่งก็ยอมรับกันหมดแล้วว่าการฝึกสมาธินี้เป็นการพัฒนาจิตใจที่เลิศที่สุดแล้ว นะ ศาสตร์แห่งการฝึกสมาธินี่ยิ่งมากมายเลยยุคนี้ นะแต่สำหรับพระพุทธองค์นี่ ท่านรู้มาตั้งแต่ ยังไม่มีวิทยาศาสตร์เลย วิทยาศาสตร์เดินตามหลังพระพุทธเจ้า แล้วก็ไม่มีทางทันด้วย นะ แต่ยิ่งวิทยาศาสตร์เจริญเท่าไหร่ นะยิ่งจะพิสูจน์คำพูดของพระพุทธเจ้ามากเท่านั้น นะเด็กๆเนี่ยเขาชอบเชื่อนักวิทยาศาสตร์ไง นะ เขาจะชอบไปทางนั้น เขาไม่เชื่อหรอกพระพุทธเจ้านะน้อยนักน้อยหนาที่เชื่อ แต่วิทยาศาสตร์พูดอะไรเนี่ยโอ้ยเนี่ย เขามีผลวิจัยรับรองเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้ วิทยาศาสตร์ โอ้ยพระพุทธเจ้าเก่งกว่านั้น เนี่ยวิทยาศาสตร์นี่ของล้าหลัง นะ ลองดูถ้าไม่เชื่อ ลองเอาสักนะ 2-3 เดือนดูสินะ ลองฝึกดูทุกวันทุกวันทุกวันช่วงปีใหม่เงี้ยครูบาไปอยู่วัดนะ ตัวครูบาเองสมัยยังไม่บวชนี่ ปิดโรงงานนี่ให้เร็วเลย นะ ปิดตั้งแต่29 28 29เนี่ยปิดแล้ว วันที่5ค่อยเปิด นู่นเราไปอยู่วัดแหละโยนโทรศัพท์ให้แม่แล้วไม่ยุ่งละ โทรศัพท์โรงงานเนี่ยโยนให้แม่เลย นะอย่า <laughs> ช่วงเวลาฮันนีมูนเราเรียก เข้าวัดอย่างเดียว พุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียว ไม่เอาอย่างอื่นเลย นะอยู่แต่วัด สบาย ชาร์จแบต เมื่อก่อนมีพี่คนหนึ่งเป็นเพื่อนกันนี่แหละ เขาเปิดร้านสัก อยู่แถวหนองใสเขาเป็นคนหนองบ้านหนองใสมั้ง ร้านสักเขาเมื่อก่อนก็อยู่แถวหนองประจักษ์ ชื่อพี่บอลโยมบอล พอถึงเงี้ยเขาจะมาด้วยเพราะเขารู้ว่าเขามาทำเงี้ยแล้วชีวิตเขาดีมาก การงานเขาดีมากเลย คนก็เข้าร้านการทำงานชีวิตเขาก็ดีเขาควบคุมอารมณ์ได้การมาอยู่กับครอบครัวก็ดีขึ้นหมดทุกอย่าง เขาเลยเห็นประโยชน์ ในการฝึกเนี่ยปีใหม่มาแล้วโทรมา ก่อนนี่ไปด้วยกัน ชายไป วัดไหนปีนี้ พี่ไปด้วย ไปด้วยกัน ฝึกสมาธิอย่างเดียว สนทนาธรรมกันบ้างเล็กน้อยพอเป็นกำลังใจ นะสนทนากันแล้วก็แยกย้ายกันไปฝึกใครฝึกมัน นะ ทุกปีอะ ไม่ได้ไปเที่ยวเมื่อก่อนสมัยก่อนก็ไปเที่ยวนะเที่ยวผับ เที่ยวร้านเหล้า ไปเขาดาวเงี้ย นะ หลังๆไม่เอาแล้วไปแต่วัด เขาดาวเขาที่วัดโอ้อัศจรรย์ใจมาก
ครูบา เริ่มที่จะคิดว่าแบบ ต้องไปวัดนะคะประมาณอายุเท่าไหร่ ต้องแบบไปสวดไป
ครูบา
ปฏิบัติเนี่ย
เริ่มตั้งแต่อยู่มหาลัยแล้ว เริ่ม ตั้งแต่มหาลัยนู่นแหละ ไม่รู้จะไปไหน นะ ก็ไปวัดดีกว่าอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็ ไม่รู้
เหมือนเกิดอาการที่แบบเรา
<laughs> ตอบไม่ถูก
เหมือนครูบาแบบมันเคยเที่ยวเคยอะไรเงี้ยเหมือนมันพอแล้วอะไรเงี้ย เบื่อหน่ายอย่างเงี้ย
อันนี้เที่ยวพอยัง
<laughs>
พอแล้วครับ
พอแล้ว
ครูบาเลิกเที่ยวตอนครูบาอยู่มหาลัยปี3เลิก ในวันที่ครูบาเลิกเที่ยวในวันนั้นเป็นวันที่กำลังไป เหมือนไปพารุ่นน้องไปเที่ยว ที่วอร์มอัพ ที่เชียงใหม่ รุ่นน้องเขาก็ลินแจ็คแดเนียลผสมโค้กมาให้ เรายังไม่ได้กินเลยนะ พอเราเหลือบมองคนรอบข้างเรานี่มันดูแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สนุกไม่เพลิดเพลินเหมือนเมื่อก่อน มันเหมือนคนโดนน้ำร้อนลวกและดิ้นอยู่ <laughs> ความรู้สึกอะ จากเคยสนุก ความสนุกนั้นไม่มี เนี่ยจึงเกิดคำถามกับตัวเองว่าเรามาทำอะไรตรงนี้ สมควรพอได้แล้ว ก็เลยบอกเพื่อนเฮ้ยกูกลับแล้วนะ เพื่อนนี้ตกใจเลยว่าเราเป็นอะไร บอกต่อไปนี้ไม่ต้องชวนกูไปเที่ยวอีกแล้ว นะหากกูจะไปกูไปกับพวกมึงได้ นะแต่กูไม่เที่ยวอย่างนั้นอีกแล้ว นะขับรถให้ได้ นะไปนั่งเป็นเพื่อนได้ แต่ให้ไปผับไปอะไรไม่ไป ถ้าไปชิวๆนะไปแล้วก็ไปกินโค้กไง นะ กินกับแก้มเงี้ย นะเพื่อนเมาเหล้าเราเมากลับ เปลี่ยนใหม่ มันอิ่มอ่ะ